ว่าแม่หนูหิมจัก
แอบถ่ายอเล็ก แอบถ่ายเจ้าอเล็ก โอ้ยหลับหลับ ไอ้อเล็กหลับแล้ว ตัวเล็กๆตัวเล็กๆหลับโอ้ยเล็ก
ผักได้กินแล้ววะยายเอามาให้แล้วมันบ่ผัก
เฮ้ย อิ่มไหมเหรอ นอนแล้วเนี่ย ไอ้อ้วน โอ้โห นอนแล้วโอ้โหตัวอ้วนตับเลย
กินเก่ง
อืมกินยังเก่งเนี่ยยายบอกอะฮะ ไหนขอกินยังไง ไหนขอกินหน่อยดิ เอาเร็วขอกินเร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็ว ไม่สนใจอิ่มแล้ว โอ้เล็กตัวเล็ก เล็กจริงๆ เล็กตรงไหนวะเนี่ย คนขายบอกตัวเล็ก โอ้ยคนซื้อก็เชื่อ กินอย่างเดียว
กินเก่ง
กินอย่างเดียว กินแล้วก็ขี้
ที่ไปทางใดเรียก
กินแล้วก็ขี้
เรียกที่ซันจะได้เอาให้มัน อันนี้หิมจักเนาะ
กินแล้วก็ขี้
พระเจ้าเนี่ยมันทิ้งแล้วมะแจกมาเบิ่งดิ
ยาย